นะครับวันนี้นะครับ เจริญพรนะครับวันนี้ มาถ่ายเครื่องเสียงนะครับผม เลยนะครับมาถ่ายเครื่องเสียงให้ชมกันนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็น power mix นะครับ power mixer นะครับผม แปดช่องนะครับผม mixer studio นะครับแปดช่องนะครับผมตัวนี้นะครับ ให้ดูนะครับเนี่ยครับด้านหลังนะครับผม มี พัดลมระบายความร้อนนะครับสองตัวนะครับผม นะครับ อันนี้นะครับจะเป็น power amp นะครับผม power amp ขับ เสียงกลางนะครับ รุ่น อะไรไม่รู้นะครับลืมแล้ว นี่เป็น power amp ตัวนี้นะครับใช้ขับฮอนนะครับ ขับเสียงกลางขับอันนี้ตัวนี้ขับเสียงฮอนนะครับ ส่วนตัวนี้ ขับเสียงเบสนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ขับเสียงเบสนะครับสองตัวนะครับสี่ตู้นะครับตัวนี้จะเป็นไมค์ลอยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไมค์ลอยนะครับ อ่านะครับ ตัวนี้ก็ไมค์ลอยนะครับผมตัวนี้ก็ไมค์ลอยนะครับ นี่มาดูที่ power mix นะครับแปดช่องนะครับผม อันนี้ไมค์ลอยนะครับ ไมค์สายแปดช่องไมค์นะครับผม สตูดิโอนะครับ นี่เป็นตู้ลำโพงนะครับ ใช้ขับตู้นี้นะครับเนี่ยครับ ประมาณสิบนิ้วหรือเปล่าครับเนี่ยครับ ตู้นี้นะครับตู้รุ่นนี้นะครับผม อ่า ดูด้านหลังเลยนะครับผมตัวนี้ มีพัดลมระบายความร้อนนะครับสองตัวนะครับ Mix Studio นะครับแปดช่องนะครับ แจ็คนะครับก็จะเป็น นี่ครับแจ็คก็จะเป็นนี่นะครับ อ่า เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผม จะเป็น X เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ แจ็คนะครับจะเป็นแจ็ค X เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผม อ่า นี่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นมิกเซอร์ธรรมดานะครับผม หนึ่ง สอง สาม อันนี้จะเป็นเจ็ดช่องนะครับ มิกเซอร์เจ็ดช่องนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นมิกเซอร์ธรรมดานะครับ มิกเซอร์อนาล็อกนะครับ ธรรมดานะครับ มีหูฟังนะครับ มีหูฟัง นะครับ มีเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์ในตัวนะครับ นะครับผม นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ ใคร ใครเคยใช้นะครับผม นี่นะครับ ก็จะมี นี่นะครับ แบบครบนะครับ ช่องเสียบไมค์นะครับ เสียบไมค์เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ แล้วก็แจ็คโฟนนะครับ อันนี้จะเป็นแอมหน้าลายนะครับผม ด้านหน้าอยู่ตรงนู้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นแอมหน้าลายนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ เรามาลองเปิดกันดูเลยนะครับผม เปิดด้านหลังนะครับ ปึ๊บ เนี่ยขึ้นแล้วนะครับ อ่า เอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์นะครับ เอาไว้ที่เบอร์สองนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มเราก็หมุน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 ขึ้นไปนะครับ หมุนขึ้นไป สมมติเอาเบอร์สิบสามนะครับ เราก็กดปึ๊บ เราก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ลดลงมาเบอร์สองนะครับ ใช้งานพูดนะครับ งาน เบอร์สองกดปึ๊บนะครับ ก็จะอยู่นะครับ เอฟเฟกต์นะครับ มี อี คิว นะครับ มี อี คิว ในตัวเลยนะครับผม ตัวนี้ดีมากนะครับ แบบครบวงจรนะครับ เวลาใช้งานนะครับ เอาตัวนี้ขึ้นนะครับ สองตัวนะครับ เวลา ทางวัดใช้งาน อันนี้จะเป็น เอฟเฟกต์นะครับ นี่ครับ เอฟเฟกต์เอาขึ้นนะครับ แล้วก็ช่องไมค์นะครับ ใช้ไมค์ตัวนี้นะครับ เอาช่องไมค์ขึ้นนะครับ ก็จะดังนะครับผม อ่า ก็จะดังเลยนะครับ เรามา test เสียงไมค์กันดูนะครับ อ่า ตัวนี้เราจะใช้ไมค์ลอยนะครับผม เนี่ยครับ เราจะใช้ไมค์ลอยนะครับ ไมค์ลอยนะครับ เปิดไมค์ลอยนะครับผม ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ สัญญาณกำลังมานะครับ มองไม่เห็นนะ นี่ครับ อ่า เปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นช่องไมค์ลอยนะครับ ลองเปิดไมค์นะครับ ขึ้นนะครับ จะขึ้นไฟแบบนี้เลยนะครับผม เราลองมาฟังเสียงไมค์กันดูนะครับ เสียงดีหรือเปล่า ชึกหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ ชึกชึก one two หนึ่งสอง นะครับ เสียงดีมากเลยนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสองนะ เราปิดไมค์นะครับผม ปิดไมค์แค่นี้พอนะครับ อันนี้ก็ลงตัวนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับ สำหรับผู้ติดตามนะครับก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ